โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม trickcal Chibi Go นะครับ เราจะมาลงเบอร์ที่ 9 นะครับวันนี้ ก็ แต้มเยอะกว่าที่มา ตัวขึ้นมือไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย
月の司祭が皆様をお助けいたします。
น้องโยมิมา เรา3ดาวก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็น่าจะไหวมั้งด่านแรก น่าจะเรียกเป็นเวฟดีกว่า จำไม่ผิดรู้สึกว่านี่จะเพิ่ม crit rate ไหมนะ ใช่ crit rate มี crit damage ไม่รอดรอบนี้ ไม่ได้ว่ะ5ดาว กด skill ไป ตกแต่งให้นี่เลยขอเอ เลย3ดาวแล้ว ต้องวัดดวงแล้วเนี่ย สี่เอ้ยรอบวันนี้มีดวงแล้วเนี่ยโอ้ยตก ไม่คุ้มเลย เขาเอยังไม่ skill นะเพราะ skill ผมจำได้รีนานมาก นี่50วิ เอาเวเรียมาใช้แล้วกัน
何のご用でしょうか。
อันนี้เป็นแมตช์ที่4ก็ เรียกผิดแล้วเรียกมันเป็น wave ที่4 skill ของโยมิว่ายังไม่ใช้นะใช้ wave 5ดีกว่า wave สุดท้าย
サテライト戦術爆撃。
ให้โบนัสมานิดๆหน่อยๆ ของดี วัดดวงแล้วเนี่ยขึ้นดาวม่วง ตกเรียบร้อย อันนี้ เรียบร้อยคู่เลย ไม่เจออะไรเลยวะ อันนี้แล้วกันไม่อยากเสียนู่นวะ ไอ้20โอเคครบ หมด เดี๋ยวหาได้อยู่นะผมว่า เปิด skill โยมิอ่ะ หลัง
自分の場所で自分の
อันนี้ของน่าจะ up tier อาวุธ tier 4 tier 5มันจะไม่ผิดผมว่า ต่อด่านที่2เลยครับ ไปกดเริ่ม อุ้ยโยมิเปิดมา3ดาวเลยโอ้ย รอบนี้ดวงดีแล้วเนี่ย ไอมิเลได้4ดาวแล้วโยมิ เฮ้ย ดวงดีแล้วเนี่ยรอบนี้มีตัวหลัก3ตัวเลยขึ้นมือ เคลียร์แล้วก็ไอมิเลียไปเลยแล้วกัน5ดาว โอเคไปแล้วเว็บ2ใช้ skill โยมิไปเลย
様がいらっしゃるのに、綺麗にしておきましたよ。好きですね。
อันนี้อุ่นดาวตก โอเคไป พร้อม เว็บที่3ยังไม่ยากเท่าไหร่นะ
冷たい月ですね。
โยมีตก2ดาวไหมเนี่ย นี่ตก2ดาวจริงด้วย โอเค4ดาวแล้ว ว่า ตัวแค่นี้
正確に
จบไวใช่ไหม
打ち抜きます。月様のために。
ตีไม่เข้าเลย1นาทีนะน่าจะไหวอยู่มั้งน่าจะไม่ต้องใช้ skill โยมิ แต่เก็บ skill น้องไว้เว็บที่5ไอ้สุดท้าย บวก cri rate cri damage อันนี้ โอ้ cri rate cri damage แล้ว บวกเกาะมันจะไม่ผิดบวกเกาะกับเลือด นี่ไง HP Recovery ตอนนี้ลงจะไม่มี skill ulti หรอก็ลดดวงแล้วกันขึ้นด้วย บวก cri damage ให้โยมิแล้วกันนะ ให้น้องเขาใช้ กด skill
サテライト戦術爆こちらがターゲットですね。
เรียบร้อยชนะ
教主様の素晴らしい指揮のおかげです。
อันนี้ได้กล่องอาวุธนะ เนี่ย tier 4นี่ tier 3อ๋อมันไม่บอกอยู่นี่ อ๋ออันนี้ไม่บอก โอเคเรามาถึงด่าน3กันแล้วนะครับ เก็บของแป๊บ โอเคพอแล้วก็ โอ้แต้มถือว่าขึ้นน้อยอยู่เนี่ย โอเคมาแล้วนะครับ1 ดาวหมดเลย อัพ2 ดาว โยมน้องโยมิดีกว่ามั้งได้ไปออกจากทีมอยู่นะ ไปขอเอแทง การกดเริ่ม โอ้เวฟแรกสบายแล้วเนี่ย มันบวกเลือดไหมอ่ะ ไม่สิมันไม่ได้บวกเลือดมันแค่ recovery เฉยๆมันก็โยมน้องโยมิไป3 ดาว4 ดาวมากดเพิ่ม กดคิวไป อันนี้คีย์ทำไมคีเลตนะจัดปั๊บอันนี้ก็ ATK กับคีเลต น่าเหลือเอ็ดเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เหลือต้อง2เวฟ โคเอ2 ดาว น้องวัดโดนว่าน้องโยมิเนี่ย เฮ้ยเพิ่ม เอาตัว เอมิเลียไป เอมิเลียตัน โอเคครบหนึ่งตัวแล้วเงินหมด โอ้ยมันอยู่รวมกันนี้สบายนะยิงคิวไป ได้ตันแต่ไม่เข้าเลย คิวของน้องเอมิเลียนี่จะยิงทะลุนะฮะ แล้วก็มีโอกาสเพิ่มสตันด้วยโอกาสติดนะ ที่ได้คอยเพิ่มใหม่นิดนึง มันไม่มีอะไรดีเลยอะเอานี้แล้วกันเทป น้องโคเอหมูดาวรถ น้องเอมิเลีย ให้ดาวเพิ่ม เอดีเค มันถึงแล้วสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรคิดว่าแบบรอบนี้น่าจะมีปัญหานะโอ้ตกไป2 ดาวแล้วไปดีกว่า ใช้สกิลไปน้องโยมิ ไม่2 ที นอนเลย เคลียร์อย่างรวดเร็ว
素晴らしい指揮のおかげです。
ของใหม่น่า tier ระดับ แค่ของ tier 4ผมว่า ด่านนี้4เรียบร้อย ไปกดเริ่มเลย ไม่ได้แค่ไม่ได้ตัวหลักเลย refresh แล้วกัน มันคือรีดาวนี่
様がお呼びなら。
กดต่อโอเคน้องโยมิ เอาโคเอแล้วกันนะเอามาแทง อันนี้โยมิดีกว่าครับเลือด3ดาว ในเกมนี้ตัวละคร4ดาวจะ skill ได้นะ ได้เงินน้อยจัง โอ้ยยังไม่ต้องอัพก็ได้ต้องเก็บเงินไว้ก่อน ผมว่าไหว
攻撃
wave ที่2เอง
冷たい月ですね。
ยังไงเอาเป็น85รอน้องโยมิก่อนแล้วกันนะขึ้น4ดาว เอมิเลียตันมา
出張できました。よろしくお願いいたします。
กดใจแล้วกันนะ เป็น wave ที่3นี่น่าจะไม่ลำบากอะไร
お迎えを。
ผ่านสบายสบาย เพิ่ม cri rate cri damage ให้ขึ้น5ดาวแล้วน้องโยมิเรา เนี่ยตันก็2เอาโคเอแล้วกันนะครับขึ้น4ดาวโคเอได้5ดาวเลย วัดดวง โอ้ดาวตก ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ
攻撃。冷たい
ยังไม่เหมาะที่จะใช้นะมันเป็น turn ที่4ไม่เป็น wave ที่4ครับ ยังไง wave สุดท้ายแล้วเหมาะกับการใช้ skill น้องโยมิมากนะ รีดาวไป รีดาวอีกรอบ ไม่มีอะไรเลย รีดาวให้ได้ยังอยู่ การ์ด ได้ rune เพิ่มเข้ามาใช่ไหม มี rune skill ให้อุปกรณ์ไป ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่น่า ชนะได้อยู่ครับผมว่า เรามีตัวแบกอยู่มันเป็นน้องโยมิ
教主様の素晴らしい指揮のおかげです。
อู้ด่าน5แล้วนะ เฮ้ย เริ่มตึงแล้วนะแสนค่าพลังมันเริ่ม120,000แล้วเนี่ย power ของผม197,000 197,000ก็สบายสบายอยู่นะผมว่า เฮ้ยน้องโยมิ3ดาวเลยโอ้ยตัวหลัก3ดาว
魔女の女王ベリータです。
เอาขออุปกรณ์แล้วกันอาวุธ เอมิเลตันนะ2ดาวเลย
お願いいたします。
เริ่มแล้วกันนะ
見つめることができるまばゆさ
รู้สึกเหมือนข้อดีของน้องโยมิจะตีข้างบนไหมครับ เนี่ยมันตีทะลุด้านหลังเนี่ย
好きですね。
มันยิงเหมือนฝนดาวตกมาเอ้ยมีบัฟโลด้วย น่าจะใช่ผมว่าม่วงๆเนี่ย เอ็มเนตันเวล3เอ้ย แต่ผมว่าปิดเสียงดีกว่าผมว่าเนตันยังไงอะครับ ลวงคู่อ่ะ ลำบากครับลำบากครับเอาเหรียญไปเสี่ยงฟรี แล้วข้อดีของน้องโคเอะคือมันจะฮิวไม่มันจะพังเกาะขึ้นมามันใช้ skill passive มันว่าน่าจะเป็น passive skill ไม่ skill ติดตัวสิ มากดดีกว่า wave ที่3
頭を垂れよ、女王の名において汝らを裁きましょう。
緊急事態の
ยังไหวอยู่ wave นี้ wave 3 wave 4ดาว ต้องหา ยังไงน้องโยมิ4ดาวแล้ว เอาสกอตเอาสตาร์ฟแล้วกันเพิ่ม ATK ละ Attack Speed จะได้คิวน้องไปน้องโคเอ นี่ เอาดีดาวแล้วกันนะ ไม่ได้ตันแล้ว3ดาวเอา4ดาว4ดาวอีกรอบ อีกสักรอบ เอามาเลยดีกว่าน่าจะชนะสบายๆแล้วแหละ น้องโยมิบาย skill เอ็มเนตันด้วย ตัน1ตัวแถวหน้า เรียบร้อยชนะ
自分の場所で
ชนะแล้ว
果たしただけですから。
เพิ่งมีอันเดียวด้วย กดรับของก่อนแล้วนะ โอเคครับท่านผู้ชมว่า part ที่ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเรามาต่อ part หน้าอีกรอบนึงนะครับ